นี่ค่ะเพื่อนตรงนี้ก็จะมีดงกินะดงดงกิโฮเทไอห้างนะห้างที่เรา
この人、ドン・キホーテ大好きですよ。
ซื้อของ โตดะ
ชอบมากมากへへ、変ですね。
ทำไมอ่ะต่างด้าวอย่างเราชอบต้องชอบดงกิ ไก่กุกจินดาการา
うん、この友達もいっぱい行ってるよ。なっちゃんだっけ？
น่าจังเลยชอบดงกิ
柏崎の人だ。
ดงกิไดสกิอันจัง
あんちゃんもね。
อันจัง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่โรงเรียนสอนภาษานั้นเพื่อน ก็วันนี้อุณหภูมิต่ำกว่าศูนย์องศานะ พออุณหภูมิต่ำกว่าศูนย์องศาก็หิมะเขาจะกลายเป็นน้ำแข็งนะเนาะมันก็จะขับรถมันจะลื่นขับรถยากนะคะแต่นี้วันนี้การก็ไม่ขับนะคะ ไม่ทำการขับแล้วก็ไม่ทดลองด้วยนะนี่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินออกเดินทางกันนะ เดี๋ยวเราจะให้ดูข้างทางนะว่าบรรยากาศในตอนหน้าหนาวสำหรับชนบทเนี่ย ที่เป็นหิมะแบบนี้เนาะมันจะเป็นยังไงเนาะเออเป็นภูเขาข้างๆเนี่ยนะคะ ตรงทุ่งนาเนี่ยค่ะ โอ้โหขาวโพลนเลย แต่ว่าต้นหิมะที่ติดตามต้นไม้ก็ร่วงหมดแล้วนะคะ แต่ว่าอากาศเย็นอยู่นะคะ แต่ว่าหิมะมันจะหยุดหยุดตกตกหยุดหยุดเดี๋ยวมันจะมาอีกระลอกที่สองนะคะโอ้โอ้ยดูดูช่วงจังหวะที่แบบว่าหิมะร่วงจากหลังคาพอดี
いいですか。私たちはこれはにじゅうセンチメーターぐらいか。にじゅっセンチ。
にじゅっセンチだけ
うん。
弱くらいかな。
でも、ここはにじゅうかさんじゅっセンチだな。
うん。本当
でも、魚沼は
お
さんミ、さんメーター。
สามメート
はい。
อืมอืมก็ลุงพูดว่าสำหรับที่ที่เราเนี่ยก็ไม่น่าจะเกินห้าสิบโกจูเมตรกุไรกว่านะใช่ไหม
うん、これ
โกโก้โกโก้
ここはさんじゅっセンチぐらいじゃないの？
โตโฮกะโอ้ยเดี๋ยวประมาณสามสิบสามสิบไม่เกินห้าสิบนะ
うん。
แต่ว่าที่ niigata ตอนใต้ที่อูโอนุมานะที่เราพาไปเที่ยวใบไม้สีแดงอะ
あの、
ยูซาวะแถวยูซาวะใช่ไหมยู ซาวะที่
they stay three days でしょ。
เออ ที่เขาเล่นสกีอ่ะเออที่รถติดอ่ะรถติดตรงนั้นมันจะเป็นทางตอนใต้เป็นระหว่างเป็นทางด่วนสาย
In the garden. ほんで、can increase more and more だから、
สิบเจ็ด จู จู จูจูนานาบังอาโนโดโร
あ、ルート、いや、no, expressway ですよ。
รูท เอ็กซ์เพรสเวจูนานาบัง
うん、 expressway だ。
ทางด่วน
うん。
อืมก็ นั่นแหละจาก niigata ไปโตเกียวนะคะ แถวแถวอูโอนุมะน่ะ ตกนะ สามเมตรสามเมตร เออสามเมตร
まずその日はにメーター降ったの。
สามร้อย อันนี้
あの、ロッティットの日は、いちにちでにメートル、ツー days でにメートル降ったの。
อืม
そして、で、なんか、cannot move でしょ。そう、どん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 、into the more more で、cannot move, five はには cannot drive car だ。
อืม อื มอืม อืมอืม
うん。
ก็คือ สองวันเนี่ยสองเมตรนะ
そして昨日いちメートル降ったの。
อืมวันละ
だから今トータルでさんメーター。
อืม วันละเมตร วันละเมตรเลยนะหิมะสูงวันละเมตรวันละเมตรเลยนะ เออ วันละเมตรเพื่อนๆคิดดู ตก โอ้ วันละเมตรนี่ไม่ ไม่เอ่อดูเหมือนแบบว่าไม่เยอะแต่เยอะนะสำสำหรับคนแบบคน เมืองหิมะเนี่ยก็คือมันเยอะอ่ะเออเพื่อนอาจจะนึกไม่ออกเนาะ นั่นแหละ ก็ รถก็ติดนะ ติดกระหิมะก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่ะ เนาะคนก็ติดอยู่ตรงนั้นแล้วก็อาจจะมีคนที่แบบว่าอะไรอ่ะ รถมันเคลื่อนไม่ได้ออกไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะอ่า โอเค เดี๋ยวแต่ว่าอันเนี้ยโล่งนะคะดู อันนี้ อันนี้ตอนนี้ไม่ตกนะคะ แล้วก็ หิมะ หิมะที่ niigata ที่ตรงที่ซันโจเนี่ย มันจะเป็นน้ำน้ำอ่ะโซเดโช
ん
โคโคนี่ยูกิยูกิวะอาเมะ อาเมะอาเมะอาเมะ
うん。雨、雨な。うん。でも、
มันเป็น
あっちは、 snow だ。うん。
อืม มันไม่ได้เป็นฟูฟูฟ่องฟ่องแป้งแป้งอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้เป็นหิมะแท้อะมันจะมีหลายอย่างนะแต่ที่นี่
こっち、
ที่นี่
本と、あこは決まってるからだ。
อืม
どうしかっていうと、寒いからなおだから。
อืม ก็คือที่นู่นมันจะหนาวแล้วก็ เป็นภูเขาสูงกว่านะ มันจะเป็น ภูเขาขั้นระหว่าง niigata กับจังหวัดกุมมะนะคะ เออ มันก็เลยแบบสูง ส่วนที่การอยู่มันเป็นลงมาแล้วอะลงมาอย่างเงี้ย คือมันเหมือนมันเป็นแอ่งอ่ะเพื่อนนึกออกปะ คือจังมันจะมีภูเขาสองข้างอะไรเงี้ย เออ เวลามันจะข้ามไปอีกจังหวัดหนึ่งมันก็ ต้องข้ามเขาใช่ไหมเออ ประมาณนั้นแหละ เออ มันก็จะสูงกว่าตรงนี้อูโอนุมะเนาะ เยอะมาก โอ้โห เป็นตันๆเลยอะ เออ ตรงนั้นก็จะ หนาวกว่าตรงนี้นะคะ อืม โอเค เดี๋ยว นี่ค่ะ ดูต่อ นี่อันนี้ก็อย่างแถวบ้านเรานะ ประมาณสามสิบเมตร แต่ว่านั้นบนหลังคาแบบเป็นเมตรเมตรเลย กันว่าประมาณห้าสิบเซนได้ลง เห็นปะ
今日。
อันนี้ก็คือบ้านนอกนะ อันนี้คือ นี่บรรยากาศ ให้ชมบรรยากาศบ้านนอกนะ นี่เราก็ยังเข้าอุโมงค์แบบ สั้นๆแล้วนะ อุโมงค์ อันนี้อุโมงค์นี้จะอุโมงค์สั้นมากเลย
はい。こっから三条シティ終わりだ。
อ่าอันนี้ก็
ここスルーは、
อ่า
あの、長岡シティ。
อันนี้ก็คือเป็นอุโมงค์ข้ามไปอีกอำเภอหนึ่งนะคะ อืม นี่ไง แต่ว่า มันสั้นแค่นี้
うん。
<laughs> แต่ว่ามันเป็นภูเขานั้นเพื่อน ถ้าไม่มีอุโมงค์เราก็ต้องข้ามเขาไง ก็ตัดอุโมงค์มาเพื่อให้มันแบบว่าสะดวกขึ้น มันก็เลยดูเหมือนแค่ใกล้ๆไง <laughs> นี่แค่นี้เอง <laughs> แต่ถ้าเป็นอีกอุโมงค์หนึ่งอะหนูหนูสี่ห้านาทีอะ
ここから長岡シティですよ。
อืม ก็ตรงนี้จะเป็นเขตของอำเภออำเภอนากาโอกะนะก็อำเภอที่เอ่อ ไปถล่มเพิร์ลฮาร์เบอร์นะ อย่างที่เล่าเล่าให้เพื่อนฟัง
うん。
ยามาโมโตะ ซังยามา
あ、山本さんね。
ยามาโมโตะซังบ้านเกิดที่นี่นะ ก็อำเภอที่การอยู่มันก็อยู่ใกล้ๆแค่นั้นแหละ สมัยก่อนก็เป็นคน อำเภอเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ เออเพิ่งจะแยกออกไปเนาะ นี่นะคะ นี่ตอนนี้หิมะเริ่มตกแล้วค่ะเพื่อนเห็นไหม เริ่มตกแล้ว นี่ทางก็จะประมาณเนี้ยก็จะมีคนเดินเห็นไหม คนเดินอยู่ในทางด้วยเราต้องขับรถอย่างระมัดระวังนะคะ เพราะว่า
誰か歩いてるよ。
ไอโซดาเนี่ย
危ないからこっちへ帰る。
อัพในยุคุริอู้ดูดูดูจะลื่นๆนะเพื่อนยุคุริ
おお。うん。
นี่ก็จะมีคน เดินมันต้องเดินตรงนี้ไง เขาก็จะเดินแบบนี้แหละเราต้องระวังเอา เดินในทางอะไรเนี่ยขึ้นไป นี่ถึงบ้านแล้วบ้านหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ เนี่ยเพื่อนหิมะก็เริ่มตกแบบนี้แล้วมันจะอันตรายเห็นไหม
どうぞって言って。
ดูต้องอยู่คุรีนะดูขนาดขนาดเขาคนเมืองหิมะนะ
うん。
นี่ก็เออโอ้โห
バイバイ。どうぞ。
คนจะแซง <laughs> โอ้โหดูดูปาดหน้าแบบไอ้นี่ด้วย ปาดหน้าแบบเฉียวหิมะด้วยโอ้ย วันนั้นการก็เดินปาดจนโดนปาดหน้าอย่างนี้แหละคือ คือแซงอะโอเคนะแซงแล้วก็ไปก็ไปให้มันสักประมาณร้อยเมตรเพราะว่าข้างหน้ามันไม่มีรถเนาะค่อยปาดก็ได้แซงปั๊บปาดเลยอะเออแบบเราก็อู้หูกลัวเบรกไม่ทันเนาะแล้วก็ตกใจอะเออ อ่ะคนคนขับรถก็ใช่ว่าจะ ไอ้นี่เสมอไปนั้นเพื่อนต้องระวังดูเพื่อนดู นี่นะระหว่างทาง
โอ้โหどんどん降ってきたね。
อืม แล้วนี่
ちょっとあられみたいなものだね。
โอ้ อาสโกออนเซ็นกะ ออนเซ็นอาสโก
温泉じゃないよ。
ออนเซ็นไนกะ
温泉はあの、
โอ้โห ตกหนักเลยนี่ตอนนี้ เมืองหิมะนะ อันนี้ก็เป็นทางแยก
お、
มาเดี๋ยว โอ้ยตกเยอะเลยอาราเร่กะโคเร
あられだね。
นี่อาราเร่นะ ก็เป็น
なんか、
ใช่ไหม
スモー、
เป็น
スノーボールみたいなもので小さい。
เป็นลูกเห็บอะเอออาราเร่อะ
音が好きなんだ。
เป็นหิมะอาราเร่ นี่ตรงนี้ก็เป็นนี่นี่ทางทางไปโอเอโนนุมานะ
トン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 。パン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 。
นี่ตรงนี้ทางนี้นะ
音が。
ไปทางใต้ไปโตเกียวอะโตเกียวอีก
え魚沼でしょ。
โอ้ยมาค่ะอาตัวเดียวแหละ
あ、魚沼、
โตเกียวโอ้นะ
東京だね。うん。群馬、東京、埼玉。
อืม นี่โอ้โห นี่ตรงนี้ก็เริ่ม นี่ค่ะ อ๋อ เพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นทางโค้งมากเลยนะ การขับนะไม่ใช่หิมะนะ ขับแล้วแบบว่าก็ขับปกตินี่แหละแต่ว่านี่ แบบว่าต้องต้องช้ากว่านี้หน่อยอ่ะแล้วลุงตกใจรถไอ้นั่นมันเลี้ยวมาพอดีอ่ะรถอะไรนะรถบรรทุกใหญ่อ่ะแล้วลุงบอกว่า เราไม่ใช่ตกใจที่เราขับนะเราตกใจท่าทางลุงนะ จากตรงนี้เลย มาแต่ นี่นี่เห็นป้ายนี้ไหมอาจจะถนนลื่นนะแล้วก็อันนี้ก็อาจจะมีตัว สัตว์วิ่งมานะนี่ตรงนี้แหละโค้งแบบ น่ากลัวมากเลยอ่ะ นี่นี่ โอ้ดูเห็นไหมเหมือน
危ない。
เอาไปไหนชอบยุคริกิตเตกุดาไซ นี่นะคะ ตรงนี้นะ นี่โค้งนี่นะมันเป็นโค้งเล็กๆเนี่ยต้องสี่สิบกิโลเมตรหรือน้อยกว่านั้นน่ะ นะเพื่อนแล้วมันโค้งมันลงแบบนี้นะ นี่นะ ลุงมาตกใจตรงนี้แหละรถไอ้นั่นสวนมาตรงนี้พอดี รถ บรรทุกใหญ่นี่นะตรงนี้นะ นี่นี่ก็คือถ้าเราขับเร็วเนี่ยถ้าเราเลี้ยวมาตรงนี้แล้วมันหมุนหมุนหมุนเนี่ยอันตรายมากเลยเห็นไหม โค้งบนเขาแล้วเนี่ย ยอดมาแล้วเพื่อนนี่ดู นะเนี่ยขับรถต่างจังหวัดอันตรายแบบนี้นะ ดูเห็นไหม ต้องควบคุมความเร็วนะ นี่ นี่ตรงนั้นอีกตรงเนี้ยตรงเนี้ยแบบน่ากลัวน่ากลัวสุดแล้ว แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้มีแค่โค้งนี้โค้งเดียวนะแต่ว่าโค้งเนี้ยมันโค้งเล็ก นะ มันมีขึ้นเขาลงห้วยเยอะไม่มีห้วยขึ้นเขา <laughs> นี่กันหมู่บ้านนี้ก็ สวยดีนะแต่โอ้ยหนาวเยือกเย็นเหลือเกิน ดู นี่นะ นี่ลงเขาไปอีกเรื่อยๆนะตรงเนี้ยจะอันตรายมาก ขับแบบว่ายุคริโอ้ดูนั่นนี่これ
これは本当のし。
นั่นนี่ โอเค นี่ต้องยุคริต้องช้าๆนะ มีไฟไฟไฟตรงนี้ด้วย นี่มีคุณลุงกำลัง ใช้รถ ไถหิมะอยู่นะเห็นไหม
じゃあセブンに寄るか。
นี่ เซเว่น ไปเดี๋ยวเพื่อนๆนี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะ นี่เห็นไหมชีวิต ในขับรถในเมือง
お、ちょうどマイナスゼロだ、今。
minus zero minus
プラマ
zero だけไมนัส
ゼロ。
<laughs> มี minus zero ได้ละ zero ตอนนี้ศูนย์องศาก็จะมีพวกป้ายอุณหภูมิ แบบเนี้ยอยู่เป็นจุดๆไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าเซเว่นไปก่อนนะคะ เซเว่นนะคะเข้าเซเว่นที่เข้าประจำมันเข้าง่ายดี เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปซื้อกาแฟกินแป๊บหนึ่งนะคะ เข้าห้องน้ำห้องน้ำ นี่เราก็มาได้ประมาณครึ่งทางแล้วเนาะ ขับรถประมาณชั่วโมงหนึ่งอะนะ
お、いっぱいいっぱい車がある。
นี่ก็มีรถมาจอดพักกันเยอะแยะเลยเพื่อน เห็นไหม เพราะว่า มันเป็นช่วงแบบ
女性で。まあいいや、で。
ตอนนี้เราก็ กำลังจะกินกาแฟกันนะคะ นี่เป็น กาแฟเซเว่นช่วงคริสต์มาสแก้วก็จะเป็น
お、美味しいな。クリスマス
ประมาณนี้นะ
モードだ。
โอ้ยฉี่เลยโอ้ยนี่กินเชียว แค่แก้ว แค่แก้วเปลี่ยนไปก็อร่อยแล้วนะ <laughs> ลุงตลกดีว่ะ ปกติลุงไม่กินกาแฟนะ いつも飲まないでしょあなた
今日は飲む。
ถ้าหน้าหน้าหนาวก็กินอยู่ ไม่ใช่อะไรกินให้มันอุ่นๆนั่นนี้ นั่นนั่นเนี่ยเรา มาแต่
スリーメーターか。でも。
เออ มันไม่มีที่วางเพื่อนเราไม่ได้ซื้ออะแบบว่า มันมีตอนซื้อ ตัวแถมมันมีแบบว่าที่เกาะหัวแค่นั้นอะที่ถ่ายแบบ แบบว่าอะไรนะ เป็นโอ้ เป็นแบบที่ติดตรงหัวแบบเนี้ย
お、危ないよ。
เอ๊ะ เอ๊ะกะ มองเห็นไหม น้องยืด อ๋อโอ้ยชิแน่ ปีนี้ก็หิมะตกเร็วนะคะ ปกติแล้วก็จะมาช่วงช่วงคริสต์มาสอ่ะ คือช่วงซันตาคลอสมาไม่งั้นก็ช่วงปีใหม่พอดีอ่ะ ไม่งั้นก็หลังปีใหม่อะไรเงี้ย แต่ส่วนมากก็ นั่นแหละประมาณช่วงปีใหม่อ่ะ แต่ว่าปีเนี้ยมันตกเร็วแล้วก็มาแบบสามเมตรเลยอ่ะ มาเป็นแบบยาวเลยอ่ะ แต่ว่าก็อาจจะมาเร็วไปเร็วเนาะ ใช่ไหม
うん。
早く来る早く行く
どこに？
雪
早く降ったな。
早く降ったมาใช้ภาษาไทย
降った。
มาเร็วไปเร็ว
降るはトゥックでしょ。つまり、早く降りました。
早く早く降る早く นี่เพื่อนโอ้ วิวแถวนี้ก็สวยเหมือนกันนะ
おお、バンブーがこに。
นี่ ก็จะเป็นภูเขาอะนะ นี่ก็จะมีต้นเอ่อ ต้นไผ่นั่นเพื่อน เอ
お、レスキューカーだ。
มีรถอันนี้ นี่คือในเมือง โอ้ มีรถขายเยอะเลย เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในเมืองด้วย นี่ค่ะเพื่อนตรงนี้ก็จะมีดงกินะ ดง ดงกิโฮเท ไอห้างนะ ห้างที่เรา
この人、ドン・キホーテ大好きですよ。ジョーマークマークだ。へへ、変ですね。
ซื้อของ โตดะ ทำไมอ่ะ ต่างด้าวอย่างเราชอบต้องชอบดงกิ ไก่กุกจินดาการา
うん、この友達もいっぱい行ってるよ。なっちゃんだっけ？
น่าจังเลยชอบดงกิ
柏崎の人だ。
ดงกิไดสกิ อันจัง
あんちゃんもね。
อันจัง รู้หมด รู้หมดนะ แอบไม่ใช่อะไรหรอก บางทีแอบอ่านอะไรนะ แอบดูคอมเมนต์ เป็นเพื่อนใน เฟซบุ๊ก ไง เออ แล้วก็เล่าให้ฟังเลยนะว่า พาฉันไปซื้อหน่อย คนนั้นคนนี้ เอ่อ บอกอะไรอย่างเงี้ย เออ นี่ตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นดงกิโฮเตะนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ホンダのシーアールエックスだって。
นี่ ก็นู่นดงกิ นู่นไง ดงกิ ดงกิโฮเท มีแค่อันเดียวนี่แหละแถวนี้นะ ไม่รู้ว่ามีแบบว่าอันอื่นหรือเปล่านะเพื่อนก็เวลาขากลับก็จะแวะตรงนี้ประจำ แวะไปดูว่ามันมีอะไรขายไง มีอะไรแปลกๆมาใหม่มาไหม เพราะว่ามันบางทีมันก็ไม่ได้มีตลอดเนาะ มันจะมีของใหม่มาอะไรเงี้ย เออ หรือของเป็นช่วงๆอ่ะ มาเป็นช่วงๆอ่ะ นี่ อันนี้เป็นปาจิงโกะค่ะ โอเคเพื่อนไปแล้ว ไปแล้ว again and again <laughs> นี่ไง
うん。
ว้าว นี่ในเมือง ในเมือง โอ้ รถบรรทุก เอาไว้แน่ อาราชิน อ่า
コメリ、こっちはトヨタ。
โตโยต้า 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 โคเมริ โคเมริ นี่ผ่านลอดอุโมงค์ใต้ทางนี้ก็ถึงแล้วนะคะ ถึงในเมืองแล้วค่ะ